ขอใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ตรงนั้นเลยว่า
วันนี้ผมจะมาแคสเกม
ไม่ให้เข้าให้ขับกลับ
เกมอะไรดี
จะรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ใช่คนติดเชื้อ
ก็จะเพียงเขาไม่ได้มันโดนแบน
เนี่ยฮะ บอกว่าเป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ มีกฎหมาย
ผมคิดว่าผมเล่น
หลายข้อมากๆ
อาเวีย
โดยสุดท้ายก็เลยเกิดปัญหาที่กระบี่ขึ้นมาแล้ว
มา
แต่ก็ต้องยอมรับว่าเช้าวันนี้ทางภูเก็ตเนี่ยเขาปิดแล้วเขาไม่ให้ออก แต่มันก็ไม่ใช่แค่ที่กระบี่หรอกครับคุณผู้ชมที่เกิด
มา
หลายจังหวัดก็ตามมา
รอแป๊บหนึ่ง
ชุมพรเนี่ยมีคนแจ้งว่ามาจากภูเก็ต 337 คนเขาจัด จุดคัดกรองอย่างเข้มงวดนะคะแล้วนอกจากนี้คือ ถ้าคุณไม่มีอาการคุณต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน 14 วัน
รอก่อนก็ได้ละโอเคได้
เป็นจุดคัดกรองที่เข้มงวด
มาแล้ว
เจ้าหน้าที่เข้าถึง
เอาเสียงก่อน
ส่วน
มา
ที่สะอาดเองหลังจากที่จุดคัดกรองที่อำเภอเนินสะอาด ล่าสุดนี่ตำรวจว่าคนมาแทนที่จะเข้ามาอุดร คาดว่าจะมีชาวอุดรที่ออกมาจากภูเก็ต
เข้า รอเข้าก่อน
ประมาณ 400 คนเตรียมการตั้งรับเอาไว้ 400 คนคือทุกคน
โหมดจัดอันดับน่าจะเล่น
ที่มาถึงอุดรจะต้องได้รับการดูแล
นี่ผมตัวสอง
บอกเลยว่านี่
ไปเล่นกันผมจะไม่ชวนเพื่อนนะ
นะคะเตรียมความพร้อมค่ายฮีโร่จะมีห้องพักเพื่อให้
เพราะเพื่อนไม่ชอบไอ้นี่ด้วย รอเข้า
อีก 14 วัน ชัยภูมิค่ะตรวจ
ได้แล้วอัน ผมตัวนี้นะ
ตัวเจ้าหน้าที่ปกครองเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคัดกรองอย่างละเอียดถึงจะอนุญาตให้
ตัวนี้ นี่จำหน้าปกไว้ด้วย ก่อนที่จะไปดู
ตรวจอุณหภูมิก่อน
อย่าลืม
แล้วก็รอตรวจ ด้วยนะคะว่า
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ
ทีนึงเขามาเยี่ยม100 คนแล้วจริงๆมา
โอเครอเพื่อนเลือก
จะมาธุระที่ขอนแก่นไม่ใช่ว่ามีหนังสือมาเรียบร้อยพอถึงจุดคัดกรองที่ชัยภูมิเขาบอกรู้สึกดีนะเพราะว่า
เพื่อนไม่เอาไป โรมมิ่ง ผมจะฟาร์มป่าเพราะไปเล่นลิง
เข้ม นะคะแล้วก็บอกว่า
ผมเล่นไม่ค่อยเก่งลิง นี่ ทีมผมเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีแทง ทีมผมมีแทงกับไฟเตอร์มารวมกัน
ภูเก็ตเนี่ยล่าสุดมีการแจ้ง
เพื่อนไม่ เพื่อนอยากไปด้วย
จาก
ไม่เป็นไร
เรื่องของการ
ได้แล้วอีก5 วิ
ที่คุณมีหนังสือนี่เตรียมไว้ก่อน โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ก็
ทีมเขามี skin เยอะดี
www.phuket.go.th แล้วกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนหลังจากนั้น
ทีมเขามีตัวโกง ทีมผมมี skin แบบดีอยู่ 2 ตัว
คุณก็ปริ้นใบรับรองออกมาแล้วเตรียมเอาไว้ซึ่งใบรับรองเนี่ยทันทีที่ผ่อนคลายก็จะใช้ใบรับรอง
ตัวนี้ ตัวนี้2 ตัวนี้
ข้ามจังหวัดไม่ได้เอาไปยื่นที่ปลายทาง แต่คุณต้องติดต่อปลายทางให้ดีๆนะ
เพื่อนคนนี้น่าจะเล่นเก่งนะเนี่ยเล่นแวนน่าจะมานานแล้วเป็นคลอง
ว่า มันจะใช้ใบรับรองนี้ได้หรือเปล่า เขารับหรือเปล่า
มา
อันนี้ด้วยความเห็นใจทั้งสองฝ่ายเลยเห็นใจคนในภูเก็ตซึ่งไม่ไหวแล้วมันอยู่ไม่ได้ไม่มีงานทำแต่ปลายทางก็กลัวโรคติดต่อ
เล่นตัวนี้นานเหมือนกันนะเนี่ย ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้ว โอเค ดูเหมือนเพื่อนจะเน็ตช้า
ล่าสุดนะครับ คุณไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุนะครับว่าสืบเนื่องจากว่าคนเดินทางออกต่างจังหวัดเป็นจำนวนมากวอนขอประชาชน
อย่าลืมเติมเน็ต ที่ผมเงียบๆนี่ไม่ได้อะไรนะ
งดเดินทางข้ามจังหวัดเนื่องจากการเดินทางข้ามจังหวัดนั้นจะทำให้โควิด
ผมก็แค่รอ ถ้าใครเห็นผมเงียบๆไม่ต้อง
-19 มีโอกาสเสี่ยงที่จะแพร่
สงสัยอะไรมาก ผมแค่ไม่อยากพูด จริงก็เป็นคนพูดมาก
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
ถ้าผมเล่นกากยังไงก็ขอโทษด้วยนะ ผมไม่ค่อยเก่งอะไรจริงๆ
Engage.
ผมจะมารอ อ้าว
ที่
เพื่อนก็จะมารอเอา
ไม่ใช่แค่
เพื่อนนี่ก็
เรื่องบินก็เป็น
เอาตีตีตี
คุณผู้ชม
ตีมา
เครื่องบินสายการบินเนี่ยเขาเริ่ม
นี่
ก็คือเขาเริ่ม บรรยากาศ
เพื่อนเล่นฟาร์มเปล่าเนี่ย ถ้าเพื่อนเล่นฟาร์มนะเพื่อนสายนี่คือ อะไรมาก
เชียร์
ผมเป็นคนเผลอใช้ skill
เมื่อวานนี้
ใช้ ulti กับ creep นะ
ดอนเมือง
ผมจะเล่นเงียบๆแล้วกันนะ
แต่สิ่งที่จะบอกคืออะไรคุณผู้ชมฮะ
ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมถึงเงียบ
ด้วย
ผมไม่อยากให้คุณผู้ชมได้ยิน
มีคนตั้ง
ใครนอนอยู่ก็อย่าเปิดเสียงดังแล้วกันนะ ผมเป็นคนพูดมาก ปากผม
จังหวัดที่จะไปผมยกตัวอย่าง อย่างเช่นที่กระบี่
ช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยว่าผมต้องฟาร์มลิงไปถึงไหนอะผมเล่นลิงแค่ 2-3 วันเอง
ยืนยันว่าคุณไม่ติด
ผมยังไม่รู้เลยว่าต้องฟาร์มถึงเวลไหน แต่ส่วนมากที่ผมคิดว่าผมน่าจะฟาร์มจนถึงได้เนี่ย
อันนี้รู้กัน
ไปฟาร์มต่อ
First blood!
ตอนนี้เพื่อนโดน ฆ่า
An enemy has been defeated!
เพื่อนยังโหด
ไม่ดูกัน
ตอนนี้ผมจะมาฆ่าลิงเพื่อนกันนะ
พิษณุโลกที่บ้านผมบอกว่าแต่ถ้าต่างจังหวัด
ผมจะเล่นเงียบๆแล้วกัน
ขอความร่วมมือให้ออกจากจังหวัดทันที ยังไงยังไม่รู้อันนี้ต้องแล้วแต่เขาจะมีการเตรียมการมาแบบ แต่ว่าคุณผู้ชมจะไปที่ไหน
ผมจะฟาร์มแบบไม่พูดนะ
คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับบอกว่าตัวเลขผู้ที่เดินทางออกต่างจังหวัดเนี่ยมันเกือบล้านเลย ขอให้ทุกคน ดีด้วย โควิดให้ได้
เลนกลางมาเยอะมาก เดี๋ยวไปช่วยนาตายาแล้วกัน นาตายาไหมครับ เดี๋ยวไปเอาบัฟฟ้ากัน
เสียกันทั้งนั้นเพราะตัวเลขของ
บัฟฟ้า
ข้อสำคัญ
อันนั้นไงว่าและต้องเผลอใช้อันติ
เคลื่อนย้ายคน
โอ้ผมเผลอใช้อันตี ทุกคนผมเผลอใช้อันตี <laughs> ไม่เป็นไร อย่างน้อยเวลามันก็แค่20 วิเหมือนตัวอื่น ตัวอื่นเป็นประมาณ1 นาทีอ่ะนานอยู่นะ1 นาทีอ่ะ ตัวโกงน่าจะมีสองน่าจะมีมันน่าจะมา2 ตัวนะผมว่า แต่ มันใช้อันติแบบนี้ก็แย่สิ มา มันหายไปไหนอะไร อ้าว มาทำไมเนี่ยไม่ได้ฆ่าเลย เอามันอยู่นี่ตัวโกงมันอยู่นั่น จิ ไปตีป้อมมันกันเพื่อน ไม่ช่วยกันตีเหรอ เพื่อนไม่ช่วยตี ช่วยด้วยเพื่อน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  ไม่ผมจะตาย ผมเล่นกากไงก็ขอโทษครับผมเล่นกาก
Enemy has been defeated.
ที่จริงผมก็อยากเล่นตัวโกงนะแต่ผมไม่ค่อยอยากเล่น ดูมันแบบเก่าแล้วอะตัวโกง ตัวโกงมันก็โกงเกินไปก็ไม่ค่อยอยากเล่นหรอก ตอนนี้ผมต้องฟาร์มให้ได้ละ โอเค โอ้ย เพื่อนไหมนะ เราไปดูก่อน
An enemy has been defeated.
หวัดดีครับ โอ้ยจะตายจะตาย ลิงผมอ่อน
Tower has been destroyed.
ผมต้องฟาร์มเยอะๆต้องฟาร์มเยอะๆจะได้ไม่อ่อน
Has destroyed a tower.
ผมก็ฝึกมานานแล้วนะที่จริงก็ไม่ได้ฝึกเลยแต่ผมเจอตัวโกง นี่ แบบแดงก็ไม่ได้ค่อยสนใจหรอกว่ามันได้อะไร ข้างนอกเขาทำอะไรกันนะ นี่คือคลิปที่2ของผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย คลิปแรกผม ชื่อคลิปว่าอะไรวะเนี่ยไปพิมพ์ดูนะ อย่าลืมไปติดตามช่องผมด้วย ผมเป็นคนบ้าครับกดไลค์ให้ช่องตัวเอง เดี๋ยวออกก่อน
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไม่ฟาร์มละเพราะผมได้ให้ได้นี่
Abyssal Dragon.
ได้ เอ้ยแต่มันต้องรวมกลุ่มนะเพื่อน ผมลืม นี่ มันจะใช้กับตัวใหญ่ๆหน่อยนะ ถ้าตัวเล็กๆผมไม่เอา ผมไม่ใช้
An ally has been defeated.
เพื่อนฆ่าได้ใช่ไหม เพราะเมื่อกี้ผมไม่ได้ตี นั่นไง ยินดีด้วยนะเพื่อน นายฆ่าได้
An ally has been defeated.
มา อย่าผมดี เดี๋ยวผมฆ่าแทนเพื่อนแล้วกัน นี่ฆ่าเลย เอาคีบก็ตีไอ้นี่ได้ด้วยแฮะ เอ้ย ผมตาย โอ้ ถ้าผม
Ally has been defeated.
ไก่ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมตาย2 ฆ่า 0ทุกคน ผมเล่นไก่ผมต้องไปฝึกซ้อมละ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวตัดตอนที่ผมไปเกิดนะ ไม่ต้องตัดละเกิดละ เดี๋ยวผม
An enemy has been defeated.
ไป ฟาร์มก่อนนะ ไม่ใช่ เดี๋ยวผมไปฆ่าให้ถึง 1-2 ตัวก่อน
Enemy ultimate.
แล้วเจอกัน ไอ้กดไม่โดน ไอ้กดสิ อ่ะกดไม่ได้ตอนนี้ ไอ้คิซี่คิซี่ นั่นไง นั่นไง มันออกมาแล้ว มันออกกันแล้ว ผมก็สงสัยนะ ลิงตีแรงไม่ใช่เหรอ ทำไมมันตัวอ่อนจัง ปีม
An ally has been defeated.
ไม่ ผมตายรอบที่3 โอ้ เดี๋ยวเนี่ย
Enemy double kill.
ผมเหลืออีก 24 วิ เดี๋ยวผมตัดไป ตอนผมเกิดเลย
Your tower has been destroyed.
นะ โอเค โอเคแล้วกันนะ ไป เกิดแล้วทุกคน เกิดแล้ว โอเค ตีขี้ก่อน อันตี เพื่อนที่ต่างจังหวัดผมมาท้าผม
Shut down.
ท้าผมหนัก เพื่อนผมเล่นตัวโกงกับตัวโกง เล่นตัวโกงลาวิว เพื่อนเล่นไอตัวอะไรไม่รู้อะนั่นแหละ ผมชนะเพื่อน แล้วเพื่อนก็ไม่ยอมรับการ แล้วเพื่อนก็ปฏิเสธการคำเชิญเลย สงสัยน่าจะหัวร้อน โอเค ตอนนี้ผมได้รองเท้าแล้วใช่ไหม โอเค คราวนี้ผมไม่ต้องฟาร์มละ ผมใช้อันนี้นะ ที่จริงอยากใช้อันเนี้ยนะ ใช้เลยดีกว่า
Enemy bloodbath.
Your tower has been destroyed.
ตอนนี้ผมสู้ใครไม่ได้เลย เอ้ยแม็กแม็กแม็กไปหาแวนผมก็อยากไปหาด้วย ไปด้วยดี
Shut down.
ไปด้วยไปด้วย
Double kill.
โอ้ เพื่อนผมยังโหด
An enemy has been defeated.
ทำไมเพื่อนโหดจัง ผมขึ้นโก
Ally has been defeated.
3 2ดาว ผมพูดไม่ชัดสักเท่าไหร่ มันว้าวกลับบ้านไปเอาอะไรเนี่ยอ๋อสงสัยน่าจะขี้เกียจกลับบ้าน
Pay attention to Dragon Lane.
เล่นมังกรเหรอ ผมคิดว่ามันจะไปตีตัวมังกรตัวเล็กนะตัวนี้ตรงนี้ ตัวตรงนี้ตัวตรงนี้นั่นแหละ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย ไม่ยาวหรอก ลงไปตีมังกรน้อย รอก่อนรอก่อน มาแล้วมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
อ้าวมันไม่ตีผมมันไม่เห็น มามันจะตีมังกรเล็กให้ตายไปเลย
An ally has been defeated.
อ้าวทำไมทุกตัวไม่เห็นผมเนี่ย
An enemy has been defeated.
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ใกล้เที่ยงแล้ว ตอนนี้ผมจะไปเอามานา จากนี่
Your team has destroyed a tower.
จาก บัฟฟ้า โอ้ย ไม่ได้หรอก แต่ เพื่อนบ้า
Your team has destroyed a tower.
อ้าฮ่าฮ่าฮ่าผมแย่งเพื่อนหมดค่ะ ที่จะมาแย่งผมไม่มีทางหรอกเพื่อน
An enemy has been defeated.
อย่าลืมไปติดตาม TikTok ผมก็ได้นะ
Ally has been defeated.
TikTok ผมไม่ต้องติดตามหรอก เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ไปลงแอป TikTok ก็ได้นะ รอดูแล้วกัน ผมจะเอาไปลงแอป TikTok ก็ได้นะ รอดูในแอป TikTok นะ ใครที่ไม่รู้จักแอป TikTok ก็โหลดได้นะ จะฟาร์มหนึ่งเวล15
Attack the Abyssal Dragon!
ใครกดยอมแพ้ผมเห็นทุกครั้งเลยอ่ะใครชอบกดยอมแพ้
On my way! Attack Abyssal Dragon! Attack Abyssal Dragon!
ไม่กล้าตีอ่ะ ตีเลยปะตีเลยตีเลย ไม่ต้องห่วงเพื่อน เอามินี่ฟับ เรือมันแย่ง <laughs> ศึกนี้เดือดศึกนี้เดือดครับ ศึกนี้เดือด เขาจะไม่ท้าคนดูผมแล้วกันนะ คนดูอาจจะเก่งกว่าผมอาจจะเติมก็ได้นะ ผมเป็นคนไม่เติมอันนี้ผมซื้อมาด้วยเงิน 18,000 เลยนะเนี่ย ผมเก็บมาเนี่ย ผมไม่เติมนะผมไม่มีตังค์ในบัญชีผมไม่รู้ว่าผม มีหรือเปล่าแต่ผมก็เป็นคนที่ไม่ชอบเติมหรอกผมอยากเล่นแบบปกติ เดี๋ยว EP ต่อไปผมจะเล่น Roblox ให้ดูนะ แต่ถ้าผมเข้าไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ก็จะกลับไปเล่นหรือจะเล่น Free Fire ก็ได้หรือคอมเมนต์เอามาเองแล้วกันว่าจะให้ผมเล่นเกมอะไร มี Roblox RoV Free Fire จะเล่นอะไรให้เลือกได้นะมี Minecraft ด้วย จะให้ผมสร้างอะไรก็คอมเมนต์ด้วยนะ Minecraft วงเล็บสร้างอะไรก็ได้ Minecraft วงเล็บอะ ตอนนี้ผมมาหิวเลือดก่อน ไปไปไป ผม ulti ผมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อันนี้ผมก็คิดว่าแรงอันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะแรงอยู่ โอ้ยเพื่อนเขาฆ่านะกันหมดแล้ว อย่าบอกนะว่ามันจะมาเลนนี้อ่ะ <laughs> ถ้ามันมาเลนนี้ผมดักตีแล้วนะ ป๊อป ผมไม่กล้าสู้เพื่อนไม่ค่อยมา ทีมมันก็โหดเดี๋ยวผมตายแล้วผมก็โดนเพื่อนด่า ผมไม่ชอบโดนด่าเท่าไหร่หรอก ผมไม่ชอบเห็นคนอื่นด่าเพื่อนทีมผม โจมตีตรงไหนล่ะ ก็แม็กนายอยู่ตรงนั้นอะมาหาเพื่อนเราสิ เอ้ยแม็กโหดแม็กโหดแม็กไม่นะแม็ก แม็ก ไอ้ไม่เบอร์กด ulti อีกแล้ว เอ้ยผมเป็นคนที่ชอบเบอร์กด ulti ตลอดเลย ทำไมผมอ่อนจังเนี่ย ตอนนี้ผมจะไปฆ่ามังกรทีมมันนะครับ ผมว่าน่าจะไม่มีใครมา เพราะมันอยู่เลนกลางกันหมดเลย
Shut down. An ally has been defeated. Enemy ultimate.
Nothing can hold me down.
ตอนนี้ผมฆ่ามาได้แล้วนะครับ ด้วยฝีมือของผมเองทั้งหมด ตอนนี้ผมจะออกของตอนนี้ก็ตังค์ยังไม่ค่อยมี ไปฮิวเลือดก่อน ถ้าใครอยากให้ผมเล่น RV อีกบอกด้วยว่าจะให้ผมเล่นอะไรแล้วผมก็จะบอกมาว่าจะเล่นตัวอะไรนะ มันคงคิดว่าเลือดผมเหลือน้อยแล้วผมก็กำลังเดินกลับบ้านแน่นอน ผมเลือดเหลือเต็มเลยครับเสียใจด้วยลาวิวผมเลือดเต็ม ดอด โอเคตอนนี้ผมต้องปกป้องฐานตัวเองให้ได้ก่อน โอ้โหนาตายาสีสวย มากสีม่วงสีแดง ตอนนี้ผมซื้อของได้ ผมไม่หิวเลือดดีกว่าเอ้ยผมต้องหิวเลือดถ้าผมไม่หิวเลือดผมตายแน่ มันชอบยิงอันติมา
Enemy onslaught.
แล้วตอนท้ายเวลาผมหนีได้เหลือเลือดน้อยมันจะทำยังไงล่ะครับ ผมชอบ skill หนึ่งเพราะมันเดินเร็วแล้วก็ล่องหนได้ด้วย แต่ส่วนมากผมจะโดนหนตลอด
An enemy has been defeated.
เพื่อนผมโหดมาก
Keep an eye on Slayer.
คอยดู Dark Slayer เอาไว้อ๋อ
Keep an eye on Slayer.
Got eyes and ears everywhere.
Rally! Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
เอ้ยกว่าผมจะฆ่าได้ ตัวแรก
Eye on Slayer.
ตัวแรกก็ยากแล้ว
Attack Slayer.
ทำไม เพื่อนไม่ค่อยนี่ โอเคตอนนี้มันจะไปตี ไอตัวสีแดงนั่นไงว่าแล้วมันต้องมีอยู่ตัวนี้ วะ
Your tower has been destroyed.
เอ้ยปฏิเสธสิให้กดยอมแพ้เนี่ย เดี๋ยวจัดการมาเลยเพื่อน
An enemy has been defeated.
มี สีหน้าผม
Ally has been defeated.
หนีเก่ง ผมโจมตีไม่เก่งแต่ผมหนีเก่ง
Your tower has been destroyed.
ผมไม่รู้วิธีการเปิดหน้าผมรู้แต่หนี เพื่อนไปด้วย ไปหาแวนตอนนี้แวนน่าจะแพ้แม็กเพราะแม็กเก่งกว่าแวน
An ally has been defeated.
ผมได้ skin แม็ก
Shut down.
ในไอเนี่ยในลอตเตอรี่สุ่ม3 ครั้งได้เลย ไม่รู้ผมทำไปได้ไง
Eyes and ears everywhere.
โอเค นี่
An enemy has been defeated.
ผมเห็นพี่โลเกตบอกว่าแอซิดไม่รู้แปลว่าอะไรน่าจะแปลว่าลาด
Keep an eye on Slayer.
แต่ผมชอบเรียกว่าลาดมากกว่า โอ้ผมคิดว่าผมแพ้แน่เลย
You'll remember me when I'm done with you.
ป้อมผมเหลือแค่ 2ป้อมเองนี่มันเหลือ3ผมคิดว่าต้องไปโจมตีฐานศัตรูต้องบอกเพื่อนก่อน
Pay attention to middle lane.
ไม่จะบอกให้โจมตี
Attack the enemy tower.
I'm king of the world! Wait, no, everything!
Keep an eye on Slayer. Keep an eye on Abyssal Dragon. We can turn this around.
ถ้าพวกเราอยู่กลุ่มเดียวกันแบบอยู่เป็นหมู่อ่ะมันอาจจะเป็นเหยื่อล่อของพวกมันก็ได้นะ
You'll remember me when I'm done with you!
คีบเร็วๆเดินเดิน
I'm Grease Lightning!
ผมต้องทำได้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  เย้ผมเป็นคนตีป้อมเกือบตาย โอเคนะครับ มาดูกันครับว่าผมจะได้เยอะไหมผมน่าจะได้ดาวเดียว เกือบตาย
คือคนที่มาลงทะเบียนขอ
ดีนะตีป้อมมันทันอะ
ไปได้แค่ 200,000 คนเองแต่เดี๋ยววันที่ 4 จะจ่ายอีก 300,000 รวมเป็น 500,000 ส่วนที่เหลือเนี่ยมีปัญหาเพราะอะไรถึงล่าช้านายจ้างไม่กรอก
โอเคขึ้นแค่ดาวเดียวนะครับ
มันก็เลยทำให้ล่าช้า แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวจะเร่งแก้
เดี๋ยวผมตัดไปหน้าเมนูหลักก่อนโอเค ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้บายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า ไอ้เพื่อนอย่าชวนมาจะปิดคลิป บายบาย บุ้ม